สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยจะมา รีวิวผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่า sensitive skin เพราะว่าออยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว คือ ออยใช้เจ้าตัวนี้ประจำอยู่แล้ว คือ Cetaphil ใช้ประจำอยู่แล้ว ใช้ อ่า cleansing หน้านะคะ เพราะว่า ออยอ่ะจะใช้ cleansing ที่เป็น เป็นพวกประเภทน้ำอ่ะ ไม่ค่อยจะได้แบบถ้า ถ้าใช้แล้วก็แบบสิวก็จะแบบขึ้นเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานออยไปซื้อที่โลตัสแล้วแบบเจอโปรดีมากๆ คือแบบ love เลย คือก่อนหน้านี้คือช่วงโควิดใช่ไหม อี Cetaphil ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในโลตัสสินค้าก็ที่อยู่ในโลตัสเขาก็เซลล์อยู่แล้ว เขาก็ลด ลดราคาอยู่แล้ว แล้วก็พอ พอ อ่า พออยู่ในช่วงที่โควิดระบาดช่วงแรกๆใช่ไหม คือผลิตภัณฑ์เขาก็ลดอยู่แล้ว พอเมื่อวานออยไปอีกก็ โปรจัดหนักเลยค่ะ คือแบบโปรจัดหนักมากแม่ คือปกติออยใช้ cleansing ตัวนี้อยู่นะ แล้วคราวนี้ออยกะว่าจะไปซื้อ cleansing อ่ะ cleansing ตัวนี้ก็ลดอยู่ในโลตัสนะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท จากปกติจะอยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาท หรือซื้อช่วงโปรโมชั่นก็จะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาททั้ง เอ่อ บูธแล้วก็วสันนะ แต่ตัวนี้เราได้มา จากร้านขายยา จากโซนร้านขายยานะคะ จากโซนร้านขายยาของ Tesco Lotus นะคะ นี่เป็นแพ็กเกจ Travel Set นะคะ คือจะได้ทั้ง Cleansing Gel ที่เป็นตัว Cleansing หน้านะคะ เป็นล้างหน้าก็ได้สำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผิว ผิวเป็นสิวนะคะ ส่วนตัวนี้ที่เราได้แถมมาคือตัว Moisturizer คือตัวให้ความชุ่มชื่นนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันแดดนะคะ เป็นตัว กันแดด ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ เอฟ พี เอฟ ห้าสิบ คือเซตนี้ปกติจะราคา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท คือลดเมื่อวานคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะ สองร้อยห้าสิบ กว่าบาทใช่ไหม ลดอีกจ้า เซตนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากๆ แล้วก็อาจจะหาซื้อได้ยากในราคานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากในราคานี้เลย รีบไปตำเลยในโซนร้านขายยาใน Tesco Lotus นะคะ ยังมีขายเซตนี้ ชุด Travel Set นะคะ นี่ ซึ่งออยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะตัวเนี้ยออยใช้มาหลายปีแล้ว ประมาณ สองสาม ปีแล้วสำหรับล้างหน้าแล้วก็ cleansing หน้านะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของ Cetaphil เขาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเวชสำอางนั่นเอง อันนี้แนะนำเลย โปรเขาดีจริงๆ โปรเขาแรงจริงๆนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Tesco Lotus แผนกร้านขายยานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะมีแค่สกินแคร์นะคะ ก็จะเป็นพวกวิตามินที่เมื่อวานออยเช็คด้วยสายตา ที่เช็คด้วยสายตาก็จะมีพวกวิตามิน พวกสกินแคร์ที่เป็นประเภทพวกเวชสำอางนะคะ ก็ลดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ก็มีวิตามิน มีพวกน้ำมันตับปลา วิตามินเกี่ยวกับผิวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลดเยอะเลยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ ก็แวะไปเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง และอาจจะไม่ได้แค่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนะ อาจจะได้มาหลายๆตัวก็ได้ เพราะปกติคือมันก็ลดยากอยู่แล้วอะ แต่ช่วงนี้ก็โควิด
สินค้ามันก็เลย
ค่อนข้างที่จะลดเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ออยก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ และอันนี้ออยก็ใช้เอง ออยใช้มานานแล้วด้วยนะคะ เซตนี้ที่มาแนะนำมารีวิวเพราะว่ามันเป็นเซตที่คุ้มมาก เป็น Travel Set นะคะ แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอแนะนำเลย ไม่รู้ว่าสินค้าหมดหรือยังรีบไปกันนะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Sub- กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณสำหรับยอดวิวแล้วก็ยอด Subscribe นะคะ วันนี้ออยต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย